สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะพามากระโดดเชือกทั้งหมด15นาทีนะครับโปรแกรมที่เราจะกระโดดในวันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการจับเวลานะครับผมเราจะกระโดด50วินาทีและพัก20วินาทีต่อเซตนะครับเล่นทั้งหมด10เซตรวมกับการ warm up 1นาทีและก็ cool down อีก2นาทีก็จะได้ประมาณ15นาทีพอดีนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับคนไหนที่มีเวลาน้อยแต่อยากออกกำลังกายและก็ burn ไขมันนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มา warm ร่างกายไปพร้อมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ในการกระโดด15นาทีของวันนี้นะครับ10เซตเนี่ยเราจะได้กี่แคลอรี่นะ มาเริ่มจากการวอร์มก่อนเลยครับผม ท่าแรกนะครับผมเป็น side planche นะครับ วอร์มแบบเคลื่อนไหวนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องวอร์มแบบนี้ก่อนคือเราได้ใช้ทั้งร่างกายเลยนะในการกระโดดเชือกดังนั้นแขนเราก็ได้ใช้งานนะครับผม หน้าท้องเราก็ได้เกร็งด้วยนะครับผมคราวนี้ ยกขาเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็หมุนแขนไปด้านหน้าพร้อมกับหมุนกลับนะครับผมแบบนี้ คือเวลาวอร์มเนี่ยถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่พอนะครับจ็อกกิ้งหรือว่า boxer step ก็ได้นะถ้าใครยังรู้สึกว่าวอร์ม1นาทีเนี่ยยังไม่พอหรือว่ายังไม่พร้อมเนี่ยก็สามารถวอร์มต่ออีก1นาทีก็ได้นะครับผม ส่วนตัวแล้วผมไม่อยากจะให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับผมก็อยากจะให้อยู่ในประมาณ15นาทีนี้เนาะทั้งการวอร์ม cool down แล้วกระโดดเชือกเนาะ โอเค เสร็จแล้ว เราก็ยกขายกแข้งสักหน่อยหนึ่งนะครับผมมาพร้อมครับ เซตที่1ไป สำหรับวิธีการกระโดดเชือกนะครับผมจะใช้ท่าแบบฟรีสไตล์นะครับผมแล้ว ก็จะเป็นการกระโดดแบบ boxer step แล้วก็ผสมกับท่าอื่นเนาะจะไม่ใช่กระโดดแค่ท่าเดียวเนาะ เพื่อให้เราเนี่ยกระโดดต่อเนื่องได้นานๆมาครับเซตที่2 20 วิไวมาก เชือกติดเท้าก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะเราจับเวลา ดังนั้น รอบเชือกเนี่ยมันไม่ถูกขัดอยู่แล้วนะครับผมอาจจะถูกขัดในเรื่องของจังหวะแต่ไม่เป็นไรกลับมากระโดดใหม่จนกว่าเวลาจะครบก็ได้นะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสครับ เป็นปัญหาจุดเล็กๆมาก มาครับเซตที่3ไป พอเรากระโดด 50 วินาทีแล้วพักแค่ 10 วินาทีได้ประมาณ 10 เซตหรือ 15 เซตเนี่ย การกระโดด 50 วินาทีแล้วพัก 20 วินาทีเนี่ยกลับกลายเป็นว่าการกระโดดน้อยลงนะครับผมทั้งที่เวลาเท่าเดิมนะนั่นคือร่างกายของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ต่อครับ นี่แหละครับข้อดีของการกระโดดเชือกแบบจับเวลา คือถ้านับรอบเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเล่นท่าผสมกันได้เยอะๆนะครับ อาจจะนับได้แค่ช่วงแรกๆ แต่พอเล่นไปเรื่อยหลงแน่นอนนะครับส่วนตัวเป็นแบบนั้น มาครับเซตที่5มาถึงครึ่งทางแล้วเหงื่อเริ่มออกหลังแล้วนะครับ ก็เหมาะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยเนาะเริ่มต้นจากการออกกำลังกายโดยการกระโดดเชือกก่อนก็ได้เนาะไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะเลย แถมยัง burn ไขมันได้ทั้งร่างเลยนะครับ ต่อเซตที่6ครับ วันนี้เชือกจะติดขาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าผมปรับเชือกให้สั้นลงกว่าเดิมจะเห็นว่าผมมัดไว้2ปมนะครับแต่ละข้าง เพื่อที่จะ ลองเอามือแบบต่ำๆนะครับผมรอบเชือกก็จะไวขึ้นเพราะเชือกมันสั้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ถนัดแต่ไม่เป็นไรครับฝึกให้ถนัดได้ ใครที่ติดตามผมมาสักพักหนึ่งหรือว่ามามากกว่า1ปีนะครับก็จะเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยผมจะใช้เชือกยาวกว่านี้ดังนั้นการจับของผมมันจะอยู่บริเวณช่วงเอวเลย แต่วันนี้ก็จะเชือกจะอยู่ประมาณ ช่วงสะโพกเลยนะครับ ฝึก up skill ต่อไปครับต่อ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงระหว่างเชือกก่อนหน้านี้กับเชือกตอนนี้ คือระยะมันสั้นลงมันจะทำให้เราเล่นท่าได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะต้องไวด้วยนะครับกับท่านั้นเนาะ งั้นง่ายๆเลยฝึก double under ได้นานขึ้นนะครับผมสำหรับเชือกสั้น เหลืออีก1เซตนะครับแล้วเราก็จะพัก1นาที หลังจากพัก1นาทีแล้วเราก็จะ cool down นะครับ2นาที แป๊บเดียวเอง ขอแค่วันละ15นาทีนะครับคุณได้ burn ไขมันได้แน่นอนนะครับผม มาปิด job ของวันนี้กันครับ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมในวันนี้ เดี๋ยวเราพัก1นาทีนะครับ พอครบ1นาทีเราก็จะคูลดาวน์ระหว่างนี้ก็จิบน้ำได้นะครับ หรือใครถ้ายังไม่อยากจิบน้ำก็ รอจนครบ ของโปรแกรมวันนี้แล้วค่อยจิบน้ำก็ได้ มีเหงื่อนะ คือ ที่ผมจับนะครับนาฬิกาเนี่ยเอาลิ้นพันละ ผมจะหยุดตอนที่เรา cool down เสร็จนะครับเพราะว่า ในระหว่างที่เรา cool down เนี่ย มันก็ได้ออกแรงเหมือนกัน เนาะดังนั้นก็ มันยัง burn ต่อง่ายๆนะครับยังไม่จบโปรแกรมเราก็ยังไม่ต้องปิดนาฬิกา มาครับ เราจะเริ่มยืดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับเป็นการยืดแบบกดค้างเนาะ มา ท่าที่1ครับผมยืนเท้าชิดนะครับผมหายใจเข้าแล้วหายใจออกแล้วก็ค่อยก้มลงมาตรงๆแบบนี้นะครับคือใครก้มได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับเอาแค่พอตึงนะครับเอาแค่พอตึง บางคนอาจจะได้ที่หน้าแข้งข้อเท้าหรือปลายเท้านะครับ โอเคเสร็จแล้วท่าที่2ครับผมก็เป็นกางขา แล้วก็ก้มลงมา ในลักษณะแบบเมื่อกี้นะครับดันก้นไปด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็ยืดต้นขาด้านใน เนาะ โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำท่า side lunge นะครับผมโดยกระดกปลายเท้าข้างนี้นะครับใครที่ทรงตัวไม่อยู่แล้วอาจจะแตะไว้ที่พื้นวางเต็มเท้าหรือเขย่งไว้ก็ได้เนาะ ก็หรือจับไว้ที่เสานะครับแบบนี้โน้มตัวไปด้านฝั่งที่ยืดนะครับแบบนี้ก็จะยืดตั้งแต่น่องขึ้นมาเลยเปลี่ยนข้างครับ แบบนี้นะครับโน้มไป ก็ยืดตั้งแต่เอ็นร้อยไหวแล้วขึ้นมาหาน่องแล้วหาต้นขาด้านในนะครับ แบบนี้ ซึ่งขาเราเนี่ยได้ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับยืดท่าต่อไปก็เป็นยืดในส่วนของหน้าขา ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจับที่ปลายเท้านะครับ มันก็จะได้ยืดในส่วนของข้อเท้าเราด้วยข้อเท้าเราก็ได้ใช้งานนะครับ ข้อเท้าก็ได้ใช้งานหน้าแข้งเราก็ได้ใช้งาน อันนี้เปลี่ยนข้างครับ ก็ท่าละประมาณ15วินาทีถ้า2นาทียังรู้สึกว่าโอ้ยังตึงอยู่เลยก็สามารถยืดต่อได้อีก2นาทีหรือ3นาทีก็ได้นะครับ โอเคครับคราวนี้เรามายืดในส่วนของหัวไหล่ บางคนใช้เชือกเส้นใหญ่กว่า5มิลเนาะก็อาจจะเมื่อยบริเวณหัวไหล่ เราก็ยืดหัวไหล่ด้วยนะ เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างครับ ระหว่างนี้ก็หายใจเข้าออกลึกๆนะครับผม ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเช็คข้อมือนะครับหมุนข้อเท้าแบบนี้เลยนะครับเช็คข้อมือหมุนข้อเท้าสำรวจร่างกายตัวเองนะครับหมุนหัวไหล่ สำหรับคนที่ใช้เชือกใหญ่เนาะบางคนหัวไหล่อาจจะขัดตอนที่เรากระโดดเชือก เช็คดูว่าข้อต่อเราเป็นอะไรไหมนะครับหมุนข้อสะโพกนะครับ หมุนเข้า หมุนออกนะครับตบเข้าตบออกแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าไม่เป็นอะไรก็ถือว่าสุดยอดมากๆขออนุญาตหยุดนาฬิกาหยุดไปที่13นาทีนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับผมแคลอรี่ที่เผาผลาญได้นะครับผมแคลอรี่รวมทั้งหมดเนี่ยได้152แคลอรี่นะครับผมในส่วนของแคลอรี่ที่ active นะครับผมนั่นคือการเคลื่อนไหวตลอดต่อเนื่องเนาะได้131แคลอรี่นะครับผมซึ่งมันดีพอแล้วนะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยเนาะ15นาทีมี warm มีกระโดดเชือกแล้วก็มี cool down นะครับผมครบจบในคลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับคนไหนที่มีเวลาน้อยเนี่ยก็จัดไปเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะ1รอบหรือ2รอบก็ได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1 Subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้นะครับผมกระโดดแล้วรู้สึกยังไงเหนื่อยมากน้อยแค่ไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย